สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ โค้งสุดท้ายเลยครับ จบลงที่ศาล เจ้าแม่นี่ครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้บรรยากาศก็ เริ่มเข้าสู่ ฤดูหนาวเต็มตัวครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งที่ผ่านมากับบ่หนาวจ้าเสือครับพึ่งมื้อนี้อากาศรู้สึกว่าสิหนาวนะครับเนาะ อุณหภูมิลดลง ครับท่านผู้ชมครับซึ่ง FC ที่อยู่กรุงเทพมหานครนะครับเนาะเพิ่นฝากซื้อ615ครับผมก็ได้อุดหนุน แม่ค้าเป็นที่เรียบร้อยครับ615 3ใบเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับขอให้โชคให้มานะครับเด้อมื้อนี้ครับ ขอให้มีโชคให้มาครับ ครับท่านผู้ชมครับซึ่งหน้าศาลเจ้าแม่นี่นะครับเนาะกะ มีคุณแม่ประนอมครับดูว่ายายปากแดงครับเพิ่นกะโอ้ขายทั้งดอกไม้ชุดบูชาแม่ฮันนี่ ขายทั้งลอตเตอรี่แหละครับ ผู้ใดสนใจขอโชคขอลาภแล้วอยากอุดหนุน ยายปากแดง หรือว่าแม่น้อมกะ เชิญนะครับเด้อมาอุดหนุนนี่ครับคือแม่ประนอมครับ มาอุดหนุนกันได้ครับท่านผู้ชมครับซึ่งลอตเตอรี่อยู่นี่ก็ขายกะ ราคาเป็นกันเองนะครับเนาะ เลือกซื้อเลือกหาได้ครับ ก็ซึ่งไม่ทัน ผู้ชมครับ FC ต่างๆก็เคยมาซื้อ ลอตเตอรี่ด้วยครับเนาะแผงอยู่หน้าศาลแม่นี่ครับ บางคนก็ถือ รางวัลที่5ครับบางคนก็ถือ ที่2ที่3ก็มีนะครับเนาะแต่งวดนี้ครับ คันท่านผู้ชมมาอุดหนุนลอตเตอรี่อยู่หน้าศาลเจ้าแม่นี่กลับมาแน่ครับอาจสิถูก รางวัลที่1งวดนี้กันเลยนะครับเนาะโค้งสุดท้ายครับ ครับบรรยากาศก่อนสิเข้าไปพบไปพ้อกับ คุณแม่ประนอมครับหรือว่ายายปากแดงครับท่านผู้ชมครับผมก็สิขอไหว้ศาลเจ้าแม่นี่นะครับเนาะ ท่านผู้ชมครับที่อยู่ทางไกลบ่ว่าอยู่กรุงเทพมหานครภาคใต้คุณละครับทั้งเหนือทั้งเชียงใหม่เชียงรายครับซึ่งบ่มีโอกาสมา ไหว้แม่นี่นะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับถือโอกาสมาไหว้พร้อมกันเนาะครับเนาะสาธุสาธุสาธุเด้อแม่ฮันนี่ศรีอีสาน มื้อนี้ลูกก็เป็นตัวแทนแล้วครับมาไหว้แม่ แล้วก็มาขอโชคขอลาภขอพรโค้งสุดท้ายจากแม่งวดประจำวันที่16เดือน12ปี67กะหวังว่าให้แม่ จง ช่วย ลูก แล้วก็ช่วย FC ทั่วประเทศได้แม่เด้อให้เขาตรงๆเพราะว่าที่เป็น2ตัว3ตัว หรือว่ารางวัลที่1แม่เอ้ยสาธุสาธุครับครับท่านผู้ชมครับนี่โค้งสุดท้ายดีครับนี่ครับ โค้งสุดท้ายจริงๆครับ มาลุ้นกันละครับว่า แม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภตัวไหนเนาะครับเนาะ ในงวดนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับศาลเจ้าแม่ฮันนี่ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะครับเนาะผมกสิขอ บูชา เป็นเลขธูป จากแม่ฮันนี่ครับ เพื่อสินำโชคนำลาภนำแนวทางครับ ให้ผู้ชมครับ เอาไปพิจารณานะครับเนาะเอาไปพิจารณาครับ สาธุสาธุสาธุครับแม่ฮันนี่ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ ธูปเลขครับเป็นธูปเลขของแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับท่านผู้ชมครับ ผมสิขอมาจากดอกนะครับเนาะ ขอบูชาจากแม่สักหนึ่งดอกครับท่านผู้ชมครับ ขอบูชาสักหนึ่งดอกเอาดอกดีๆเนาะแม่เนาะแม่ให้ดอกไหนแม่ให้ตัวไหนเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมสิขอแม่ดอกเลยนะครับเนาะขอบูชาจากแม่ดอกนี้ครับ สาธุด้วยแม่เด้อขอ3ตัวตรงๆ ครับท่านผู้ชมครับ บูชาก่อนนะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นเงินบูชาแม่เด้อครับท่านผู้ชมครับเบิ้งเลขท้ายก่อนนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเลขท้ายบูชาเลขธูปจากแม่นี่ครับเป็น432 432ครับ เลขสวยงามมากทีเดียวครับก็ให้ท่านผู้ชมลองไปพิจารณาครับเนาะ432ครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุแม่ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากได้เลขธูปนะครับเนาะหลังจากได้เลขธูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ ผมกสิมาขอ ตรงหน้า กับศาลเจ้าแม่ฮันนี่เนาะ สาธุเด้อแม่โค้งสุดท้ายนะแม่ ขอให้แม่ฮันนี่ จงเสกโชคเสกลาภลงในธูปทั้ง3ตัว ตรงๆนะแม่เด้ออย่าให้ผิด อย่าให้เพี้ยนอย่าให้เคลื่อนไปทางไหนเด้อแม่เด้อให้เขาตรงๆจังไดก็โค้งสุดท้ายละแม่ เอาจังสี่เด้อแม่เด้อ ก็ขอให้แม่นั่นล่ะ ไปสิงร่างเจ้าหน้าที่ ที่อยู่กองสลากเด้อแม่เด้อ ที่อยู่กองสลาก และก็ดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่อยู่กองสลากแม่ให้หมุน เลข ให้มาตกอยู่ในธูปแม่ ทั้ง3ตัว ตรงๆนะแม่เด้อสาธุสาธุ แล้วก็ให้มาตกอยู่ในไหแม่น้ำนะแม่เด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนจะไปพบกับคุณแม่ประนอมหรือว่ายายปากแดงนะครับเนาะผมกสิทำการจุดธูปแล้วครับ โค้งสุดท้ายอีหลีครับท่านผู้ชมครับงวดประจำ วันที่16นะแม่เด้อเดือนธันวาคม ให้ออกตรงๆนะแม่เด้อแม่อย่าจำเดือนผิดนะแม่เด้อ16ธันวานะแม่นะปี67นะ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมสิทำพิธี จุดธูปนะครับเนาะจุดธูป หลังจากจุดธูปแล้วก็สิให้ยายปากแดงหรือว่าคุณแม่ประนอมเนาะ ให้เพิ่นมาขอโชคขอลาภจากไหแม่ฮันนี่ครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้นะครับเนาะผมก็ได้จุดธูป ขอ โชค ขอลาภ จากแม่ฮันนี่ครับโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจะมาลุ้นเลขธูปนะครับเนาะผมก็สิพา ท่านผู้ชมครับ ไปพบกับแม่ประนอมครับหรือว่ายายปากแดงครับ คุณแม่ประนอมก็สิเฮ็ดพิธีแล้วครับขอ โชคขอลาภกับศาลแม่ฮันนี่ครับโค้งสุดท้าย นะครับเนาะเป็น เลขจากไหแม่ครับ เดี๋ยวผมจะไปปักธูปมันครับเนาะไปปักธูปไว้ แล้วก็ค่อยมาลุ้นกันเนาะครับเนาะ ว่าโค้งสุดท้ายนี้ แม่สิให้ตัวใด เอาตรงๆเด้อแม่เด้อแม่ฮันนี่คนสวยแม่ฮันนี่คนงาม เสียงก็ดีดีครับแม่ฮันนี่ ซึ่งเป็นราชินีลูกทุ่งหมอลำโด่งดังโอ้ยใครๆก็หูจักแม่หมดครับท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะเพลงน้ำตาหล่นบนขอบเตียงนะครับเนาะน้ำตาหล่นบนขอบเตียงสุดยอดดีครับท่านผู้ชมครับเอาเด้อแม่เด้อ ให้ เลขอยู่กองสลากว่าตกอยู่ในธูปเด้อแม่เด้อเอาละครับท่านผู้ชมครับผมสิปักธูปไปก่อนนะครับเนาะ ปักธูปไว้ก่อน แล้วค่อยมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกัน สาธุสาธุนะแม่เด้องวดนี้ปังๆ เอาละครับอุ้ยลมคือพัดแห้งแท้ อุ้ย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  อุ้ย ครับตอนนี้ก็บรรยากาศดีครับท่านผู้ชมอุ้ยครับลมพัดบีบีนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมครับไปพบกับแม่ประนอม โค้งสุดท้าย งวดประจำวันที่16เดือนธันวาคมปี67ครับติดตามมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณแม่ประนอมครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
ต้อนรับทุกคนนะคะ
FC ท่านผู้ชมก็อยากให้คุณแม่ประนอมขอโค้งสุดท้ายไปเลยครับ
จ้ะ
โค้งสุดท้ายของแม่นี่ว่าจะได้ตัวไหนวันนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวแม่ประนอมเตรียมอะไรบ้าง
อะไรเนี่ยไงมาลัยดาวเรือง
อ๋อ
ทุกคนก็ได้แต่สิ่งดี
ครับ
ความรุ่งเรือง
ครับโอ
มีสีแดงมีสีเหลืองด้วย
้ครับท่านผู้ชมครับครับ
จ้ะใช่ กลางวันนี้ก็ให้ปังๆ
ครับ
ให้เลขมันเข้าสงสารแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
ครับ
นะขอให้ทุกคนรวยๆเพราะว่าจะปีใหม่ไทยเฮาแล้วเนาะ
ครับ โอ
16 ธัน้วาคม
ครับ
อีก2 อาทิตย์กะ
ปีใหม่
ปลายปี
ปลายปี
เฮาก็รับโชค รับโชควันที่16แล้วก็วันที่ 1เลขออกวันที่31บ่สิ้นปีออกวันที่เท่าไหร่เนาะ
ครับ อ๋อสิ้นปีคงจะออกประมาณวันที่ 1 มกราต้อนรับปีใหม่เลย
บอก 1 มกราใช่ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็ ก่อนจะเที่ยวปีใหม่กันก็ขอให้แม่ฮันนี่เนาะ
จ้า
ให้เพิ่นบันดล
ขอให้เฮงๆ
ให้บันดาลโชคบันดาลลาภโค้งสุดท้ายอีหลีครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายจริงๆครับ
โค้งสุดท้าย
อ่ะ มื้ออื่นกับมื้อฮื้อกับบ่ได้มาทายแม่ฮันนี่ได้ครับขันบ่เป็นงวดหน้าพุ่นเนาะ
ก็มาคือเก่านั่นแหละอย่าว่าตรงสั้นมาเหมือนเดิม
มาก็มาบ่มามางวดหน้ามางวดหน้าเพราะงวดนี้คือโค้งสุดท้ายแล้ว
เออมา จ้าได้
ครับอ่ะตามคุณแม่ประนอมไปครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ นี้ก็มีต่อน้ำแดงอะไร
เอาคักๆเด้อคุณแม่ประนอมโค้งสุดท้ายแล้วเด้
วันนี้
อย่างใดก็ให้ FC ท่านผู้ชมเพิ่นมีโชคมีลาภเนาะ โค้งสุดท้ายแล้วสิได้มีเงินมาทำบุญ ก่อนจะถึงเทศกาลปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับ
ก็มากินมาเที่ยวมาให้พ่อให้แม่ มาทำบุญและทำทานด้วย
ครับ
มาแจกเงินผู้เฒ่าก็ได้บุญแล้ว คนละ100 200เนี่ยให้ผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็ให้พรละ
ครับ
ได้บุญละ ค่ะ ได้ละ สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีอีสานมื้อนี้กับชินบาร์เบอร์เพิ่นก็มาขอโชคลาภให้แฟนเพลงของเพิ่นเนาะขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยมื้อนี้ขอเงินได้เงินของานได้งานขอให้ประสบความสำเร็จความมั่งคั่งและร่ำรวยขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยๆมื้อนี้กับน้ำแดงกับแม่ฮันนี่เพิ่นก็ดื่มกินเหมือนเดิมมื้อนี้เพิ่นก็ว่าออกงานมีอีหล่าพอรวยเพิ่นว่าแต่งหน้าให้แม่ฮันนี่แน่โอ้ยเพิ่นยังเศร้าอยู่ยังบ่แต่งดอกลูกเดี๋ยวเพิ่นก็สิไปเดี๋ยวแม่สิแต่งให้เพิ่นขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยกินเลยมื้อนี้ตามองอยู่นะขอให้เพิ่นเนี่ย มีลูกค้าหลายหลายเพิ่นเปิดร้านตัดผมเนาะขอให้เพิ่นมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอให้มีคนติดตามหลายหลายขอให้ปังๆนะคะ สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำยายปากแดงแม่ฮันนี่อีสานมื้อนี้เพิ่นก็มาให้มาขอโชคลาภโค้งสุดท้ายเนาะก็ขอให้ได้3ตัวตรงๆ2ตัวล่างขอให้ปาฏิหาริย์จริงมีจริงขอให้เฮงเฮงรวยๆขอให้ทุกคน มั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอตรงนี้ก็ให้เปิดตรงนี้ขอตรงนี้ก็ให้ได้ตรงนี้ สาธุเด้อปู่ดำกับคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่อีสานขอให้มีแต่สิ่งดีๆในชีวิต คนทุกยังหวัง ขอโชคลาภกับแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะกับเป็นความหวังครับเป็นความหวัง ของ นักเสี่ยงโชคนักเสี่ยงลาภเนาะครับเนาะ
นั่นแหละ
เสียมาลุ้นกันนะ
เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมื้อนี้ก็มาขอโชคลาภขอให้ได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยเปิดทิศเปิดทางขอโชคขอลาภขอให้บารมีของแม่ฮันนี่ศรีอีสานกับปู่ดำจงเปิดบารมีจงเปิดขอให้ได้แต่สิ่งดีมั่งมี มื้อนี้ก็ขอ2ตัว ล่างก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะสองตัวก่อนขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุข ถ้าขอสิ่งใดสิ่งนั้นขอเงินได้เงินของานได้งานขอโชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆก็ให้ได้ก้อนใหญ่ๆโตๆเด้อ ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆได้ยินเสียงแคนดังลังแล่นมาจากแม่นชัน ไผนอพักอยู่หม่องนั้นคนไกลบ้านคือเฮาบ่นอ ฟังเห็นหลายแค่หลายเขา สั่งมันเหงาคือทอดแม่พอ สะกิดใจให้ติดต่อหลายสิ่งที่รออยู่ในความจำ อ้าวเฮงเฮง
ครับเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวครับคุณผู้ชมครับตัวแรกครับเป็นเลข4ครับโค้งสุดท้ายนี่ครับคุณผู้ชมครับ
เลขสี่ เลขสี่
เป็นเลข4นะครับเนาะต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะครับสำหรับเลขล่างนะครับเนาะ
สาธุสาธุคือเบิ้ลสิหาคือตัวใดกับให้ปฏิหารถึงเป็นจริงขอได้แต่สิ่งที่มั่ง
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายนี่ครับสำหรับโค้งสุดท้ายครับ งวดประจำวันที่ 16 เดือนธันวาคมปี 67 เอาละครับมาเบิ่งกันเนาะว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับเพิ่นสินำโชคนำลาภ เลขล่าง ตัวไหนครับเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับ เอาละครับ เป็นเลข3ครับท่านผู้ชมครับเป็น 43 อันนี้คือเลขล่างเนาะครับแม่ให้แล้วครับก็คือ 43 ครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุเพิ่นให้แล้วครับ โอ้เลขสวยงามมากงวดที่แล้วออก 43 บน แต่งวดนี้แม่ให้มาล่าง 43สาธุ ครับท่านผู้ชมครับหน้าที่สำคัญครับก็คือ เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายรางวัลที่1 3ตัว
จ้ะ
อาจจะได้ดีแม่น้อม ขอผลดีๆเด้อมื้อนี้ให้ FC มีโชคมีลาภนะแม่เด้อ
มื้อนี้ก็คอดีๆคือเก่าเลย
เอาแบบแม่นๆไปเลยเนาะ
ค่ะจ้ะใช่ ขอให้เฮงเด้องวดนี้ขอให้ปังๆจ้ะ
ให้เข้า3ตัวแล้วเนาะแม่เนาะ ขอ3ตัวเลย สาธุสาธุ
มื้อนี้มาขอโชคลาภตรงนี้ขอได้แต่สิ่งที่มั่งมีสีสุขร่ำรวยขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆนะคะ
ละตัวใช่ไหม เจ็ด เจ็ดไม่จะเจ็ดนะบรรยากาศ ว่า
รถไฟสายสับขบวนคนเจ้าน้ำตา จากชานชาลาที่จะมาสู่หัวใจน้อง สู่สถานีที่น้องนั้นบ่มีอาย จากทิ้งให้เขาผู้ไกลพรากรักไปจากหัวใจเธอ เสียงหูรถดัง สุดทางขบวนเทียบท่า สะพายกระเป๋าขึ้นบ่ายืนหลบหน้าคนมาเสือตรง ขึ้นตู้สุมสายหอบกระเป๋ากลับคืนบ้านดง ใจสาวเลยเศร้ามอทรงอายกับผู้สาวชาวรักกัน รถไฟสายเศร้า ขบวนคนเจ้าน้ำตา จากชานชาลาที่จะมาสู่หัวใจน้อง สู่สถานีที่น้องนั้นบ่มีอาย ขอให้เฮงรวยปังๆนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปีใหม่ไทยเรา
ครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายอีกครับท่านผู้ชมครับ
อ้าวต่อไป
เลข3ตัวครับตัวแรกนะครับเนาะ สาธุด้วยแม่เด้อขอให้ปังแม่ งวดนี้จังไดครับขอแม่ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับมาลุ้นกันครับ เลขสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ให้แล้วครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข 2
คือสีดังก็เสียงระฆังได้งวดเลขสองมาแล้ว
ครับย่านอยู่ย่านดังคือเสียงระฆังครับ
ค่ะเสียงระฆัง
ครับเป็น2ครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
มาลุ้นกันครับตัวที่2ว่า2อะไร
มาสองจ้ะสองอะไร
แม่จะให้ตัวไหน
จ้ะ
สาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นตัวที่2
ให้ดังๆมันเสียงระฆังเด้อพินเด้อดังๆเลยแหละ
ครับ เป็นเลขสวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตัวที่2ครับเป็นเลข8ครับท่านผู้ชมครับเป็น28สาธุสาธุแสดงว่าแม่ให้นะครับท่านผู้ชมครับ28เหลือแค่ตัวสุดท้าย
เลขหลักกิโล
หลักกิโล284หรือว่า248เหลือแค่ตัวเดียว
ตัวหนึ่ง
แค่ตัวเดียวครับท่านผู้ชมครับ
เด้อพินเด้อให้ตัวใดให้ตรงๆปังๆเฮงๆรวยๆขอให้ได้แต่สิ่งงามมีสุขให้แม่นยำลำมือให้เลขเข้าได้พินเด้อขอให้ได้แต่สิ่งดีปาฏิหาริย์มีจริง
ตัวสุดท้ายแล้วแม่น้อง เสียงดังก๊อก
เสียงดังคนเสียงฟ้าเลย
แม่จับแม่หยิบฮะ เอาทำไมไม่ให้กระดิ่ง
ไม่รู้
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
สัญญาณบอกว่า
28กระดิ่งหรือจะเป็น2กระดิ่งหรือจะเป็น9บ่หรือว่าจะเป็น289ครับท่านผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายเป็นกระดิ่ง
เป็นกระดิ่ง
ย่างมาเท่าไหร่นะครับมาขอไหมครับ เอาได้แม่เด้อ ขอเป็นตัวเลขแม่ แปลกประหลาดครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับตัวสุดท้ายเลยครับโค้งสุดท้ายครับงวดประจำวันที่16เดือนธันวาคมปีนี้ครับแม่ให้แล้วครับเป็นเลข8อีกเอา หรือว่าสิเบิ่น
เออเพิ่นให้ระฆังมาสองอัน
นั่นเจ้าล่ะ
88
288หรือว่า2อันก็เป็นเลขคู่
เออ
โอ้
ระฆังบ่เคยหยิบได้สองอันเลยหยิบขึ้นมาเทีเดียวเลยคิดว่าเป็นลูกปิงปองนะตอนแรก
นั่นเจ้าล่ะ นั่นเจ้าล่ะ นั่นเจ้าล่ะแม่น้อมโอ้ครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าแม่ให้นี่ให้แล้วครับท่านผู้ชมครับก็คือ288เนาะ
อืม แปลกเนาะ
288ครับแปลกมาก
แปลกนะหยิบระฆังขึ้นมาสองลูกเลย
เป็น2ลูกแล้วก็มาจับได้เลขคู่อีกเป็น 88ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเลข3ตัวเนาะ
อ่า อ่า แปลก จ้ะใช่
เพิ่นให้ก็คือ288 แต่ก็ดีได้บ่เปลืองเงินดี
ค่ะ
บ่ต้องซื้อซับไปซับมาเนาะ
อ่า
ครับท่านผู้ชมสิไปตัดเล่นเป็น8228 ก็ได้เนาะ
ใช่ ใช่
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนสิมาสรุปผมสิไปรุ่นเลขธูปนะครับเนาะผมมาบูชาไว้ตั้งแต่ยาเข้าใหม่ๆผมขอแต่เดินเข้าใหม่ๆผมครับเดี๋ยวผมไปรุ่นเลขธูปแป๊บหนึ่งครับจะให้แม่ ประนอมสรุปเลขปิงปองครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เลขธูปครับท่านผู้ชมครับเลขธูปมาแล้วครับเลขธูปแม่ฮันนี่สีอีสานโค้งสุดท้ายครับเป็น348ครับท่านผู้ชมครับ348เอา
อ๋อมันก็ตรงกับเลขปิงปองเราอยู่
ตรงกับเลขปิงปองที่ขอ2ตัวเนาะ
อืม
ตรงกันก็คือ43ครับท่านผู้ชมครับ สาธุได้แม่เด้อ คันออกตัวนี้ก็ขอให้ตรงๆนะแม่เด้อ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือแนวทางเนาะโค้งสุดท้ายจากศาลเจ้าแม่นี่ครับเลขธูปก็คือ348ครับแม่นี่ก็ได้ประทานโชคประทานลาภให้ท่านผู้ชม นำไปพิจารณาครับเนาะ348ครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุ เดี๋ยวมาสรุปกันครับท่านผู้ชมครับให้คุณแม่ประนอมสรุปแล้วเนาะสำหรับเลขปิงปอง
ก็จะตรงกันอยู่นะ
ตรงกันพอดี
ก็ตรงอยู่นะ284แต่มันได้284งวดก่อน ตอนนี้หลักกิโล
อันนี้348
38
เอา348งวดที่แล้วมัน843หรือว่ามันจะพลิก8มาอยู่ท้ายป่ะเนาะไม่แน่เนาะ อุ้ยแปลกแห่งครับ
แต่ก็คืองวดนี้มันงงตรงที่ว่ายิบลูกปิงปองตั้งแต่ยิบมามันนึกว่าลูกปิงปองก็จำขึ้นมาดีใจถ้าเป็น ระฆัง
จะเป็นระฆังมันโอ้
จ้ะพี่ชิงบาร์เบอร์เพิ่นก็บอกว่าบ่แม่นเก้าบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าอยู่วันเฮายิบลงไปลูกที่สองมันก็เป็นแปด
นั่นเตละ ได้แปดอีก
จ้ะ
หรือว่าแม่จะให้เลขคู่ปริศนาเนาะ
ปริศนา จ้ะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแหละครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าแม่ให้จังสี่อีหลีเนาะ
จ้ะ
สำหรับงวดประจำวันที่16เดือน12โค้งสุดท้ายครับแม่ประนอมขอจากศาลเจ้าแม่นี่เป็นเลข3ตัว
จ้ะ
3ตัวคือ
288
ครับ288ครับ
288 แล้ว
ส่วนเลขล่างได้4 โอ้เลขตัวเก่า
43 จ้ะตกกลับ
43แต่ก่อนมันอยู่บนนะ
จ้ะ
มันอยู่ข้างบน
จ้ะ
คราวนี้แม่ฮันนี่ให้ข้างล่าง
จ้ะ
เป็น43ครับท่านผู้ชมครับส่วนเลขธูปของแม่ฮันนี่นะครับเนาะก่อนที่ผมจะเดินเข้ามาไหว้ผมก็บูชาธูปจากแม่นี่แม่ฮันนี่ให้ก็คือ348ครับท่านผู้ชมครับ348ซึ่งตรงกับเลขของแม่ประนอมหรือว่ายายปากแดงครับ ก็คือ4334อ่ะก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเนาะ
ขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขวันนี้เป็นมื้อดีเนาะ
ครับ
ค่ะวันที่13วันที่13จะขึ้นเพราะว่าขึ้นนี่มื้อนี้เป็นมื้อดี
ครับ
วันดีทุกคนก็บอกว่าเป็นวันดีมื้อนี้แม่ฮันนี่เพิ่นก็ให้โชคลาภขอทุกคนมั่งมีสีสุขขอเงินได้งานขอสิ่งไหนก็ให้ได้สิ่งนั้นขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จมาขอกับแม่ฮันนี่ศรีสารงวดนี้ให้เลขเข้าเด้อพินเด้อขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆการติดตามพี่ชินบาร์เบอร์เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าใครสนใจก็กดเบิ่งถ้าใครบ่สนใจก็เลื่อนผ่านเนาะเฮาก็ไม่ได้การันตีว่าเลขจะเข้าตัวนี้เนาะ
ครับ ครับ
ก็ขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขท้ายนี้ก็คือขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆคิดสิ่งไหนให้ได้สิ่งนั้นขอเงินได้เงินของานได้งานนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบมือมาให้ได้แก้วในโชติอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้รวยๆเฮงๆปังๆ
ครับ ครับท้ายสุดท้ายนะครับผมชินมาเบอร์กับแม่ประนอมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ